สวัสดีค่ะ จ้า มาลุ้นกันนะคะเนาะ ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วจ้า ขี้น้อยออกแล้ว เริ่มเบ่งแล้วจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งนะคะเนาะ บัดเพิ่นคลอด เดี๋ยวเฮามาเบิ่งจ้า ขี้น้อยเพิ่นก็ออกแล้วจ้ะ มื้อนี้สองตายายสิพามาทำคลอดเด้อค่ะเด้อ ทำคลอดหมูแม่ตุ้ยนุ้ยเฮา ท้องนี่เป็นท้องที่สี่ของเพิ่นค่ะ สำหรับแม่เลือดร้อยเฮาจ้า เริ่มเบ่งแล้วค่ะ น้ำนมก็ออกทุกเต้าเลย หมูจะคลอด สองตายายพามาทำคลอดเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เด้อ นี่จ้า เริ่มเบ่งแล้วค่ะ เบ่งแล้ว ขี้น้อยดนเติบแล้ว ออกดนเติบแล้ว
สามเต้า
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ยายนี่เด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ สิ่งของเฮาก็เตรียมไว้เบิดแล้วค่ะ นี่จ้ะ อาการของหมูสิคลอดแล้วนี่จ้ะ มันเฮาเตรียม สิ่งเฮาเตรียม อาบน้ำล้างตนล้างโตให้เพิ่นแต่เช้าพุ้นค่ะ ขี้น้อยก็ออกแล้ว น้ำนมก็นม น้ำนมก็ออก ออกแต่เช้า ออกแต่เริ่มแย้มแต่มื้อคืนนี่ นี่จ้ะ เบิ่ง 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 น้ำนมไหล
คือบ่เบ่งนี่นะ
เพิ่นน่ะ ออกเปียกๆ เลยค่ะ ครับ นี่คืออาการของหมูใกล้คลอดจ้ะ
โอ้ คือจุกกินได้ ได้ ใครไป
นี่จ้า
มันก็จุกไป
สิ่งเฮาเตรียม สำหรับสิ่งที่เฮาเตรียมไว้นะคะเนาะ เตรียมสำหรับถ้าหมูมีอาการกระวนกระวาย กระโดดลุกกระโดดนั่ง น้ำนมออกแล้วเฮาก็เตรียมนี่ค่ะ อันนี้คือกรง กรงหมูน้อย นี่จ้ะ อันนี้คือยา ยาสำหรับอุปกรณ์ที่เราสิต้องเตรียม มีไซริง มีแอลกอฮอล์ ไปแต่ใช้เช็ดมีดเช็ดกรรไกรเด้อค่ะเด้อ ฆ่าเชื้อ อันนี้ทิงเจอร์ไอโอดีน ไปแต่จุ่มสะดือเพิ่น อันนี้กรรไกรตัดหาง อันนี้ตัดสะดือ ตัดหาง ตัดเขี้ยว ตัวนี้สำหรับ ยาก็มีแก้ไข้ลดปวด ออกซิโตซิน ซอยลมเบ่งเพิ่นจ้ะ อันนี้ยาปั๊มปาก นี่เราใส่ตัวนี้ อันนี้อะม็อกซี่แก้อักเสบ เราไปซื้ออะม็อกซี่บ่ได้ก็เลยได้เพนไดนะ
อ๋อ จังเห็นถุง
เพนไดสเต็ปมานะคะ เป็นยาตัวเดียวกันแก้อักเสบ อันนี้คือเชือกผูกสะดือเพิ่น นี่จ้ะ เอาจุ่มแอลกอฮอล์ไว้ ฆ่าเชื้อไว้จ้ะ อันนี้คือยาแล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมทำคลอดนะคะเนาะ แล้วต่อมาก็เป็น น้ำไว้ทาล้างมือ นี่จ้ะ อันนี้คือกระป๋องไว้ถ้าใส่ เศษสะดือเศษหยังที่เราตัดออกนี่จ้ะ แล้วเราต้องเตรียมไว้ ตัวนี้ก็ไว้ใส่ลูกใส่น้องเพิ่น นี่แหละค่ะคือ สิ่งเราต้องเตรียมสำหรับการทำคลอดนะคะเนาะ มือใหม่ เบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ผู้สำหรับสิเลี้ยงผู้เลี้ยงแม่พันธุ์ใหม่ ว่าเราเตรียมหยังแหน่ สำหรับตัวนี้ก็เป็นผ้า ไว้จะเช็ดลูกเพิ่นซัก ตากแห้งไว้เรียบร้อยจ้ะ ในกรง เพิ่นก็มีอาการแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน มาลุ้นกับ สองตายายเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ว่าเราสิได้จักโต แม่นี่เป็นแม่ที่สองสำหรับเดือนตุลาค่ะ แม่หนึ่งคลอดไปแล้วจ้า ได้2-3มื้อแล้ว อันนี้แม่นี่เป็นแม่ที่สอง
เอ๊ะ ถุงมือ
เดี๋ยวเรามาลุ้นเด้อค่ะเด้อ มาจับ ลงต่ำๆ
เอาแน่นๆเลย อุ้ย นักกระเทียม มันคือนุบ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 จังซี่ มันมาเก็บดุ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 บได้บ่ นี่พี่น้อง
โอ๊ย ป่าเอาจุ่มแล้วเถอะเว้ย
ใช่ไหม เอาเข้าไว้ข้างในที่เด้อเอาตัวนี้กัน มันกินดอกมัน คุณแล้วขึ้นเทิง มันจิติดเกียกกัน สะดือติดสกปรก โอ้ย มาจังไดจังมันดำ อาขาอยู่จังซี่ฮะ
พอดี
เอ้าไปลุกที่เด่น เอาเหี่ยวเบยนี่ อาโจะจริงๆอาโจะจริงๆเอา ไม่ไรอยู่ ไหลออกอีกแล้ว ลูกมันนะมันเป็นในหมูตัวแม่เนี่ยมัน มักออกไปทางหลังนะ
ได้สองตัวแล้วค่ะ
สาม
สามตัวแล้ว ตัวหนึ่งตายออกมา
มันตัวใหญ่
ตายออกมาแต่ในท้องมันตัวใหญ่หลาย
หลวง หลวงสาม
ได้ล้วง ซอยล้วงออกจ้ะ
ไงครับ
ตัวใหญ่ ออกยากได้ล้วง
ตัวใหญ่
มันตัวใหญ่ แม่เพิ่นกินเก่ง ได้ห้าตัวแล้ว นี่จ้ะ
ว่าหมู ซุ่มนั้นยังบ่ได้ใหญ่เท่ามันอยู่
ได้ห้าตัวแล้ว
ก็บัก 2 โล
ตายตัวหนึ่ง ได้ล้วงออก คลอดยากอะ มันเป็นภาพที่บ่ค่อยอันนี้ปานใดก็เลยบ่ให้เบิ่ง เพราะว่ามันได้ล้วง <laughs> มันได้ล้วงออก หมูแม่นี่มันลูกตัวใหญ่ ได้สี่ตัวแล้ว
นั่งสั่นสิ
เพิ่นสิออกอีกแล้วนี่ ขี้น้อยไหลออกแล้ว อ่ะ เบ่ง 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 อ่ะ เบ่ง อืด อืด อ่ะ อืด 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 เอา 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 ขี้น้อยออกแล้ว อ่ะ เบ่ง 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 อืด จึ๊บ นั่น ออกมาแล้วตัวที่หก
แค่นั้นน่ะ
อ่ะ เบ่ง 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 อืด
ส่ำนี้
เบ่ง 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 อึ๊บ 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 อึ๊บ
มันบ่ออกหยังนี่
ออกอีกแล้ว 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 ออกอีกแล้ว
บีบลงแล้วบ่
อะไร อะไร ปีกยับขึ้นมาอีกแน่ โอ๊ย
นี่แหละ กระจึงจึงจึง จึงจึงจึง เออ เออ
เอาตัวนั้นนะ
โอ้ โอ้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 ใช่ล่ะ เอ้าลากใส่ล่ะนี่
อีกหนึ่งตัว นี่มองใสๆเนี่ยยับตูดขึ้นมา
ก็นี่ละ เป็นเดียงสิ อือ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
หาง
แหม่เฮ้ย เลยไปเสียเลยอะยานดอก
เฮ็ดอิหยัง
ดินเนาะ
แห้ง
โอ้ อืม โอ้ เฮ้ย ตั้งลงจังได๋เด้อ
<laughs>